สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีของเล่นใหม่ที่ส้มตื่นเต้นมากแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ได้ไปงาน Panasonic Beauty นะคะ เมื่อวันพฤหัสที่ 13 กันยาที่ผ่านมานี่เองนะคะ แล้วก็ในงานเนี่ยเขาก็ได้มีการมอบของที่ระลึกให้กับบล็อกเกอร์ด้วยนะคะ ก็1ใน 4 อย่างที่ส้มได้มาแล้วก็ประทับใจมากก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นแปรงดัดขนตาไฟฟ้านั่นเองค่ะ ชอบสีมากๆเลยสีชมพูโดนใจมากนะคะ อันนี้ก็ เป็นตัวหนึ่งที่ เล่นแล้วชอบมาก ไปเล่นที่งานแล้วชอบมาก แล้วก็พอกลับมาบ้านก็รีบทดลองใช้เลยอีกรอบหนึ่งประมาณนั้นนะคะ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนมัสคาร่า แท่งหนึ่งเลยนะคะ ก็ไซส์ประมาณเท่าๆกันนะคะ อันนี้ ถ้าเราบิดตรงนี้นะคะ ออกก็จะเป็นที่ใส่ถ่าน เราก็ใช้ถ่านขนาด 2A นะคะ 1 ก้อนแค่นั้นเอง แล้วก็เวลาใส่ก็ให้ใส่ด้าน ขั้วลบนะคะลงไปนะคะ ให้ขั้วบวกอยู่ข้างบน จากนั้นก็ หมุนปิด เข้าล็อกแค่นี้เองนะคะ ค่ะวิธีการใช้งานนะคะ เราก็จะดึง ปลอกด้านบนออกมาก็จะเห็นเป็นแปรง นะคะ ลักษณะแปรงจะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการใช้เนี่ย สังเกตว่าตรงนี้จะเป็นเลข0เห็นไหมคะ นี่คือ off อยู่นะคะ วิธีการใช้เราก็แค่ดัน ขึ้นไปนะคะ พอดันขึ้นไปปั๊บตรงนี้จะเป็นเลข1ละ นะคะนี่คือเปิดละ แต่เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ย สังเกตว่ามันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ นะคะ ลูกศรชี้ขึ้นข้างบน แล้วก็ชี้ลงข้างล่าง ทีนี้ถามว่ามันต่างกันยังไง ลูกศรชี้บนนะคะ ถ้าเรากดค้างเอาไว้ สมมติส้มกดค้างไว้นะคะ แปรงเขาก็จะหมุนขึ้น นะคะ นี่ส้มกด ขึ้นข้างบนนะคะ พอปล่อยปั๊บเรากดลูกศรลงข้างล่าง แปรงก็จะหมุนลง นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนวิธีการใช้งานเนี่ย ถ้าเรากดปุ่ม ลูกศรชี้ขึ้นข้างบนนะคะ อันนี้จะช่วยทำให้ขนตางอนนะคะ แต่ถ้าลูกศรชี้ลงล่าง จะช่วยทำให้เป็นการยกโคนแล้วก็ขนตาจะดูหนาขึ้น นะคะ วิธีการก็แค่นี้เองค่ะ ไม่มีอะไรยากเลย งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ ค่ะ ก็จะสังเกตได้นะคะว่าส้มได้มีการปัดมัสคาร่ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ แต่ว่ายังไม่ดัดขนตาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ตัวนี้ในการดัดขนตากันนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เองเนี่ยก็สามารถที่จะดัดขนตาในขณะที่ ยังไม่ได้ปัดมัสคาร่าหรือว่าปัดมัสคาร่าแล้วก็ได้ หรือแม้กระทั่งติดขนตาปลอมมาแล้วก็สามารถที่จะดัดได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวส้มจะ ใช้วิธีการ กดลงข้างล่างก่อนนะคะ เพื่อยกโคนขนตา เราจะกดปุ่มค้างเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ แช่ไว้ตรงช่วงโคนขนตานะคะ ประมาณ 3 วิค่ะ ตรงนี้ช่วยยกโคนให้ยกขึ้นนะคะ แล้วก็ขนตาจะช่วยทำให้ดูหนาขึ้นด้วย ขณะที่เราทำจะรู้สึกอุ่นๆ ที่ขนตาที่จะรู้สึกอุ่นๆที่แถวบริเวณตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ร้อนมากนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ส้มจะ กดปุ่มลูกศรชี้ขึ้น เพื่อดัดขนตาให้งอนขึ้นค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะค้างจากด้านในเอาไว้นะคะ สัก3วิแล้วค่อยปัดขึ้นมา เป็นไงบ้างคะ เพียงเท่านี้นะคะ ขนตาแล้วก็งอนขึ้นแล้วล่ะค่ะ เปรียบเทียบได้เลยระหว่างข้างที่ยังไม่ได้ดัดขนตาแล้วก็ดัดขนตาด้วยแปรงดัดขนตาไฟฟ้านะคะ ก็ขนตาก็งอนขึ้นอย่างง่ายดายเลยนะคะ ก็อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะไม่ยากเลยแล้วก็ง่ายด้วยนะคะสะดวกด้วยอีกอย่างหนึ่งก็สามารถพกพาใส่กระเป๋าเครื่องสำอางเราก็ได้เหมือนกันนะคะไม่เกะกะเทอะทะเหมือนที่ดัดขนตาทั่วๆไปเนาะก็ หลังจากทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆอยากต้องการที่จะปัดขนตาเพิ่มก็อาจใช้มัสคาร่ามาปัดเพิ่มได้เหมือนกันนะคะ